แปดว่าครอบงำพรรคการเมือง
มัดรวมหกคำร้อง
ท่านคณบดีขอห้านาที หกคำร้องเป็นเรื่องคือ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับปล่อยให้ทักษิณครอบงำพรรคการเมือง
จากเหตุที่ว่าไป
หลักหลักหลักก็คือเรื่องใช่
บ้านจันทร์สองล่ายี่สิบสองสิงหา
ค่ะที่ตั้ง
เอ้ย ยี่สิบสองใช่ไหม ยี่สิบสอง
หนูจำวันที่ไม่ได้แต่วันที่เรียกเข้าไปตั้งตั้ง
ใช่ไหมยี่สิบสองใช่ไหม เพราะว่าเขาพ้นตำแหน่งวันที่
นายกอะ
เอ้ยสิบสี่
เดี๋ยวหนูเปิดให้
ถูกไหมพ้นหน่อยสิบสี่เย็นนั้นเขาเรียกเลยถูกไหมสิบสี่สิงหาถูกไหมโอเคอะแล้วคำถามคือ
ถามว่าในลักษณะนี้เนี่ยคือต้องกังวลมากแค่ไหนสำหรับพรรคการเมืองที่โดนร้อง
โอเคโอเค
จะขยับเข้ามาที่ไมค์อีกนิดนึงขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญฮะ
พร้อมนะคะ
อืม
อาจารย์คะกกตรับหกคำร้องเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทักษิณครอบงำซึ่งพรรคการเมืองที่เข้าไปบ้านจันทร์สองล่าวันนั้นคือโดนหมดค่ะอาจารย์ กรณีเนี่ยมีความกังวลมากน้อยแค่ไหนสำหรับหกพรรคการเมืองที่โดนร้อง
ก็ต้องพูดในแง่ข้อกฎหมายก่อน ครับเพราะได้จริงคือหลังจากที่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คุณเศรษฐา ทวีสินพ้นตำแหน่งนายกเนี่ยเย็นวันนั้นคุณทักษิณก็ มีการประชุมกันที่บ้านจันทร์สองล่าและพรรคร่วมทุกพรรคไปประชุมใช่ไหมครับก็เข้าใจว่าเพื่อที่จะ ให้เร็ว นะครับว่านายกคนต่อไปจะเป็นใครทันทีเลยนะครับเพื่อให้เกิดการพลิกทีนี้ปัญหาของเรื่องคือตามพรบพรรคการเมืองฉบับปัจจุบันเนี่ย นะครับมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อน มันเพิ่งมีในคราวนี้นะครับคือถ้าพรรคการเมืองนะครับไปให้บุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรค นะครับมาควบคุมครอบครอบงำชี้นำ กิจกรรมของพรรคในอันที่ทำให้กรรมการบริหารพรรคการเมืองก็ดีสมาชิกพรรคก็ดีขาดความเป็นอิสระในการดำเนินการ มันมีมันเป็นความผิดนะที่มีโทษ ยุบพรรค นะครับตามตามพรบ พรรคการเมืองนะครับมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสามนะฮะ ทีนี้คำถามคือว่าการที่คุณทักษิณเนี่ย ได้มีการ ประชุมกันนะครับโดยเชิญเอาพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคไปประชุมด้วยกันเนี่ย จะถือเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำหรือไม่ ดังนั้นตอนนี้เมื่อกกต.รับคำร้องแล้ว นะครับข้อต่อไปคือต้องดูว่ากกต.เนี่ยเขาจะ ยื่นคำร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะครับแบบเดียวกับตอนยื่นพรรคก้าวไกลไหมหรือว่าจะใช้มาตรา เก้าสิบสาม คือต้องมีการไต่สวน นะครับเปิดโอกาสให้พรรคเพื่อไทยได้ชี้แจงก่อน โดยหลักที่ควรจะเป็นนะครับมันก็ต้องให้เขาชี้แจงก่อน นะครับเพราะในคราวพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำไม่ไอ้โทษทีในคราวพรรคก้าวไกลเนี่ยทำไม่ถูก ในคราวนี้คือ คือจะยุบพรรคเขานะครับมันก็ต้องให้เขาชี้แจงก่อนส่งคำร้องให้กับ ให้กับ ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับทีนี้ในการต่อสู้เนี่ย นะครับก็ต้องสู้ว่าไม่ได้ครอบงำ ไม่ได้ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ครอบงำไม่ได้ชี้นำ ไอ้ไม่ควบคุมไม่ครอบงำเนี่ยอาจจะพิสูจน์ง่ายหน่อยแต่คำว่าชี้นำเนี่ยคำมันกว้าง นะครับไม่ใช่คำว่าสั่งการนะหลายคนเข้าใจว่าควบคุมครอบงำสั่งการตามพรปมาตรายี่สิบแปดพรปพรรคการเมืองมาตรายี่สิบแปดเนี่ยควบคุมครอบงำชี้นำไอ้คำว่าชี้นำเนี่ยมันมันกว้างอยู่ที่กกตแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเลยครับว่าเห็นว่าที่คุณทักษิณ เชิญมาประชุมเนี่ยเข้าข่ายเป็นการชี้นำไหม ทีนี้ถ้าหากเข้าข่ายจะเป็นควบคุมครอบงำชี้นำอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วนะฮะหรือทุกอย่างแล้วนะครับต้องดูข้อต่อไปด้วยถึงขนาดที่พรรคการเมืองกับสมาชิกพรรคขาดอิสระเลยไหม ถ้าหากถึงขนาดว่าขาดอิสระคือสั่งได้ นะครับมันก็จะเป็นปัญหาละแล้วก็คำร้องนี้น่าเป็นห่วงสำหรับพรรคอื่นตรงที่ว่าไม่ได้ร้องแค่ แค่พรรคเพื่อไทยนะครับคือถึงขนาดจะร้อง ทุกพรรค ก็ต้องรอฟังกันต่อไปครับว่า กกตรับคำร้องแล้วเนี่ยจะ มีคำสั่ง นะครับให้ พรรคเพื่อไทยและพรรคต่างๆนี่มา ชี้แจงเมื่อไหร่
ค่ะ มันมีกรณีของอ่าที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญไป
ครับ
ถ้าสมมุติศาลพิจารณาเรื่องนั้นก่อน คิดว่าจะเป็นน้ำหนักให้กับคดีนี้ด้วย
ความจริงมันใช้ กฎหมายเนี่ยคนละช่องทางกัน นะครับที่มีการไปร้องหกคำร้อง เอ่อเรื่องคุณทักษิณ นะครับกระทำการที่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ยเป็นการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเก้า คือไปร้องว่าเขาไม่ได้ขอให้ยุบพรรคนะ เพราะตามมาตราสี่สิบเก้าเนี่ยของรัฐธรรมนูญเนี่ย ขอได้เพียงแค่ให้หยุดการกระทำ นะครับเหมือนที่มีการไปร้องพรรคก้าวไกลในคราวแรกใช่ไหมครับแล้วศาลก็สั่งให้ยุติการกระทำเพราะว่ามาตราสี่สิบเก้าไปจบแค่ การยุติการกระทำแล้วคำร้องนั้นมุ่งไปที่คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะครับ ส่วนคำร้องที่กกตเนี่ยไม่ได้ร้องคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณไม่ใช่สมาชิกพรรคแต่ร้องพรรคเพื่อไทยงั้นคนแก้คือพรรคเพื่อไทยแต่คำร้องแรกคนแก้คือทั้งทั้งคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทย นะครับไอ้คำร้องนั้นเนี่ย ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับศาลรัฐธรรมนูญท่านจะดำเนินการยังไงคือสมมุติว่า ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า พรรคเพื่อไทยเข้าข่ายเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองสมมุติเป็นเช่นนั้น ก็จะเหมือนกับที่กกตเคยดำเนินการกับพรรคก้าวไกล ก็จะตั้งคำร้องใหม่ ว่าเมื่อศาลมีคำสั่งนะครับวินิจฉัยแล้วว่าการกระทำเข้าข่ายเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองก็จะอีกคำร้องหนึ่งในการยุบพรรค มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่มา ไม่ทราบได้ว่าอะไรอะไรจะ ก่อนหลังนะครับแต่มันมาด้วยกันแล้วในตอนนี้ นะครับเขาเรียกว่าถ้าหาก เอ่อ เป็นเรื่องของการถูกร้องเนี่ยเรียกว่าพรรคเพื่อไทยก็จะเหนื่อยเหนื่อยมากขึ้นเพราะมีทั้งคดีล้มล้างระบอบการปกครองและคดียุบพรรคโดยตรงที่ถูกร้องนะครับแต่ว่าก็ต้องรอฟัง นะครับทั้งสอง เรื่องนี้นะครับว่าในเรื่องล้มล้างระบอบการปกครองศาลจะกำหนดขั้นตอนในการไต่สวนยังไงแล้วก็ในส่วนของ เอ่อกกต นะครับในชั้น คำร้องยุบพรรคเนี่ย ให้เราฟังกกต.ก่อนเลย ว่ากกต.จะยื่นตรงไปเลยนะครับหรือไต่สวนก่อนผมเชื่อว่าต้องไต่สวนก่อนนะครับเพราะเชื่อว่ากกต.อาจจะต้องการให้มีข้อเท็จจริงมากกว่านี้
เขาสามารถแก้เกมอะไรอีกได้บ้างไหมคะอาจารย์
ก็ต้อง ต้องไปชี้แจงอ่ะ ต้องไปชี้แจง นะครับต่อกกต.
การอ้างเข้าไป
นะครับแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยและหกพรรคก็คงคาดหวังว่าให้มันตกไปในชั้นกกต.เลย ใช่ไหมครับก็ต้องสู้อย่างนั้น ก็ไม่ทราบได้ว่าจะตกไปหรือไปต่อ หรือตกเฉพาะพรรคอื่นไปต่อแค่พรรคเพื่อไทยอันนี้ก็ไม่ทราบได้ก็ต้องดูที่การสู้กันในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกันครับ
การ
คือข้อ ข้อกฎหมายมันมีแค่นี้
อืม
นะครับหนึ่งเอาคำร้องยุบพรรคที่กกต.นะเป็นการควบคุมครอบงำชี้นำไหมที่คุณทักษิณ ได้เรียกประชุมเชิญประชุมกันที่บ้านจันทร์สองล่าและสองถึงขนาดที่เป็นการทำให้พรรคอื่นๆเนี่ย ขาดอิสระเลยไหมอันนี้ครับเป็นข้อที่ต้อง สู้กันนะครับ
อาจารย์คุณภูมิธรรมอ้างว่าไปกินข้าวนี่ฟังได้ไหม
ก็ไม่ทราบก็เป็นเรื่องต้องไปต่อสู้กันต่อไปนะครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวถามเรื่อง คดีตากใบได้
โอ้ครับคดีตากใบฟังในห้องมาดีกันละพูดหน่อยนึงก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะอย่างที่ทราบค่ะว่าความรุนแรงในพื้นที่สามชายแดนภาคใต้นะคะจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะคดีตากใบเนี่ยใกล้ที่จะหมดอายุความแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับ คือคือสันติภาพเนี่ยมันต้องสร้างด้วยความยุติธรรม นะครับยุติธรรมกับสันติภาพเนี่ยเป็นของที่คู่กันนะครับถ้าต้องการสันติภาพ นะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ต้องทำให้กระบวนการ หรือคนที่ก็ทำการอยู่เขาเห็นว่าอย่าไปใช้ความรุนแรง ให้ใช้กระบวนการยุติธรรมนั้นดีกว่าความจริงมันทุกเรื่องนะครับในทั้งประเทศแหละแล้วก็ทั้งโลกด้วย สันติภาพกับความยุติธรรมเป็นของคู่กัน และปัญหาของเรื่องคือ ถ้าหากเรื่องคดีตากใบเนี่ยนะครับยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ยไม่มีจำเลยมาขึ้นศาลได้แม้แต่คนเดียวเนี่ย มันจะมีคำถามใหญ่ๆมากถึงความยุติธรรมและความเชื่อมั่น พอคนไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมคนก็อาจจะไปใช้ทางอื่นอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับก็เป็นเรื่องที่ ก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลนะครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ นะครับจะทำอะไรที่ มากกว่านี้นะครับ
ค่ะแล้วถ้าว่าหากรัฐบาลนะคะปล่อยเกียร์ว่างจนคดีความนี้หมดอายุความจะสร้างความไม่พอใจกับประชาชนจะส่งผลให้ความรุนแรงเนี่ยมากขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นการขบวนการขัดขวาง ของการสร้างสันติภาพในพื้นที่ได้ไหมคะ
คือถ้าที่ดูรัฐบาลก็ไม่ถึงขนาดเกียร์ว่าง นะครับคุณแพทองธารให้สัมภาษณ์ก็ได้เร่งรัดอะไรต่างๆแต่เพียงแต่ว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้มีหน้าที่ นะครับไป จับกุมผู้ต้องหาและจำเลยตามหมายจับทั้งคดีที่ จังหวัดนราธิวาสและคดีที่จังหวัด ปัตตานี ซึ่งมีสอง สอง สองสำนวนฟ้องใช่ไหมครับคดีที่ นราธิวาสก็คือ ที่เกิดเหตุที่สภ.ตากใบ ส่วนที่ศาลจังหวัดนราธิวาสเนี่ยอัยการต้องเอาตัวจำเลยมาถึงจะส่งฟ้องต่อศาลได้นี่คือเอาที่เกิดเหตุคือที่ค่ายไม่ที่เกิดเหตุที่ที่พบว่ามีคนเสียชีวิตจากการขนย้ายที่ไม่ถูกต้องนะครับ ซ้อนกัน สี่ห้าชั้นนะครับคน หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับรถ ยี่สิบห้า คัน นะครับระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ เวลาในการเดินทางก็ สี่ห้า ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับมันก็ขาดอากาศหายใจมีมือไพล่หลัง นะครับโดยที่เขาอดน้ำอดอาหารด้วยช่วงรอมฎอนนี่ก็เป็นข้อที่เรียกว่า เอ่อมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าลำพังเพียงเงินเยียวยาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ ไม่ได้สร้างความยุติธรรมได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ศาลที่ นราธิวาสเนี่ยเขารับฟ้องนะครับคำสั่งศาลคือว่า ก็เป็นการกระทำที่ถึงขั้นเจตนานะครับ เพราะถือว่ามันเป็นการเล็งเห็นผลน่ะ แม้ในตอนแรกจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นการฆ่าให้ตายแต่การขนคนลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็รอบแรก ตอนไปถึงรถคันแรกไปถึงที่ค่ายงยุทธเนี่ยก็รู้แล้วว่ามีคนตายเป็นสิบคนด้วยวิธีการแบบนี้คนต้องสั่งการไงคันต่อมาต้องเปลี่ยนวิธีการขนไม่ใช่ปล่อย ให้เกิดการตายตั้งเจ็ดสิบแปดคนจากการขนเนี่ยศาลก็รับฟ้องด้วยข้อ ฆ่าคนตายแล้วกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ มีคนตายฆ่าคนตายโดยเรียกว่าเจตนาเล็งเห็นผลคือแก้ไขได้แล้วไม่แก้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ เอ่อเรียกว่า รัฐบาลซึ่ง เอ่อ เป็นผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับก็ คนคงคาดหวังอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรที่ดูจริงจัง นะครับจับได้หรือไม่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่คนต้องเห็นว่ารัฐบาลทำเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยครับพ้นยี่สิบห้าไปถึงจะไม่โดนไม่โดนวิจารณ์
อาจารย์ครับแล้วสมมุติว่าคดีหมดอายุความ ในส่วนของเราเนี่ยจะมีการกระทุ้งหรือทำให้เกิด ต่อสู้เรื่องนี้ได้ยังไงต่อไปครับ
คือในทางวิชาการเนี่ยเดี๋ยวก็ไปฟัง ฟังในห้องนะครับคณบดีเขาก็เตรียมเรื่องนี้มานะครับ คือในแง่ของตัวกฎหมายเนี่ย เรื่อง เรื่องอายุความเนี่ยเรามีปัญหาครับ คือแม้ว่า ศาลจะรับฟ้องไว้แล้วนะครับคดีที่นราธิวาสนะครับแต่คดีก็ขาดอายุความได้ครับทั้งที่รับฟ้องไว้แล้ว เพราะเงื่อนไขนี่จะไม่ขาดอายุความคือหนึ่ง ยื่นฟ้องต่อศาลและสองเอาจำเลยมา มาขึ้นศาล ต้องมีสองเงื่อนไข นะครับซึ่งปกตินะครับในประเทศอื่นๆเนี่ย ถ้าศาลประทับรับฟ้อง คดีเขาเรียกว่าอายุความต้องสะดุดหยุดลงหรือสะดุดหยุดอยู่ นะครับสะดุดหยุดลงคือหยุดอยู่กับที่ไม่นับต่อหรือสะดุดหยุดลงคือเริ่มนับใหม่เลย ของเรานี่คือศาลรับฟ้องแล้วนะครับ แต่อายุความก็ยังเดินหน้าไป นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ ประเทศไทยก็เลยกลายเป็นว่าหนีไง หนีจนขาดอายุความและนี่คือปัญหาของความยุติธรรมนั้นในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่า มันเกิดแบบนี้มาหลายคดี นะครับทั้งในเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องแบบนี้เท่านั้น ก็หนีจนพ้นอายุความขาดแล้วกลับมา มีใครทำอะไรไม่ได้ไม่มีใครทำอะไรได้อันนี้ไม่ถูกงั้นระยะยาวเนี่ยต้องแก้ ก็เอาแนวทางของทางยุโรปก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้ นะครับคือบางประเทศเนี่ยศาลรับฟ้องปุ๊บอายุความสะดุดหยุดลงเลยหรือสะดุดหยุดหยุดอยู่กับที่เลยบางที่เนี่ยอัยการ สั่งฟ้องก็อายุความหยุดเลย นะครับไม่ใช่แบบของเราเนี่ยก็ต้องเรื่องเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องคดีตากใบผมคิดว่า ถ้าหากวันที่ยี่สิบแปดเราต้องรอฟังศาลนะครับพอถึงวันที่ยี่สิบห้า ไม่มีตัวจำเลยมาขึ้นศาล วันที่ยี่สิบแปดศาลจะมีคำสั่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันผลที่ตามมาเนี่ยนะครับรัฐบาลถ้าหากว่าไม่มีใครมาขึ้นศาลได้เลยเนี่ยรัฐบาลคงต้องมีท่าทีบางอย่างออกมาว่าแล้วแล้วยังไงต่อ คำถามข้อนี้ต้องไปถามรัฐบาลแล้วยังไงต่อ ใช่ไหมครับ
ค่ะขอคำถามสุดท้ายนะคะ อาจารย์คะการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยออกมาบอกว่าอย่าโยงคดีตากใบเป็นเรื่องการเมือง
ครับ
แต่เรื่องนี้ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ตำแหน่งทางการเมือง
ความจริง พลเอกพิสารนะครับก็ได้ลาออกจากพรรค เพื่อไทยไปแล้ว ประเด็นที่พูดอยู่ตอนนี้คือประเด็นเรื่องของรัฐบาล นะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือไม่มีอะไรมากนะครับเออคือถ้าหากว่า ได้ทำในสิ่งซึ่งเรียกว่าคนเห็นเออเขาเต็มที่แล้ว นะครับต่อให้จับใครไม่ได้มาขึ้นศาล ต่อให้อายุความขาดไปเนี่ยคนก็จะไม่โทษรัฐบาล แต่ในทางกลับกันถ้าคนรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ไม่ ไม่เต็มที่ หรือมองไปขนาดที่ว่าเอ๊ะหรือจะมีการช่วยกันไหมตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลก็จะลำบากนะครับเมื่อ ถึงวันที่ยี่สิบแปด ซึ่งศาลจะมีคำสั่งเมื่อจำเลยไม่ขึ้นมาศาลก็อาจจะมีคำสั่งว่าก็ขาดอายุความ จบไปแบบนี้รัฐบาลจะรับมือตรงนั้นยังไงถ้าหากว่าไม่ ก็ไม่มีอะไรมากครับเวลาที่เราอยู่ก็ต้องก็ต้องให้คนเห็นว่าได้ทำเต็มที่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะรายงานสดจากที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ปริญญานะคะคุณผู้ชมในเรื่องของ เอ่อ คดีตากใบนะคะวันนี้มีเรื่องของการเสวนา นะคะคุณผู้ชมแล้วก็รวมไปถึง
การที่จับเขาและ
คดีที่มีการร้องคุณทักษิณนะคะ
กระทำทรมานนะครับย่ำยีศักดิ์ศรีต่างๆก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแม้จะเป็นการบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาความสงบก็ตามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกหก เรามีกฎหมายฉบับใหม่นะครับ ที่ยกระดับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยเพิ่มขึ้นอีกนะครับกฎหมายฉบับนี้เรียกว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปี สองห้าหกห้า นะครับใช้บังคับแล้วเนี่ยนะครับกฎหมายฉบับนี้วัตถุประสงค์คือต้องการที่จะยกระดับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยนะครับเจ้าหน้าที่รัฐเวลาใช้บังคับใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนต้องไม่ทรมานประชาชนนะครับต้องไม่ปฏิบัติละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และมนุษยธรรมนะครับรวมทั้งไม่อุ้มหายด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ กฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ย อาจจะไม่ได้เอาไปใช้กับคดีตากใบนะครับเหตุผลเพราะเป็นกฎหมายที่บังคับใช้เมื่อ ยี่สิบสอง นะครับกุมภาพันธ์